ฟันผุมากๆ เลือกถอนฟันทำรากฟันเทียม หรือรักษารากฟันแบบไหนดี ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดเป็นคำถามนี้ก็ต่อเมื่อฟันผุมากๆ ฟันผุลึกจนไปถึงโพรงประสาทฟัน เกิดการติดเชื้อ มีการอักเสบ จนส่งผลต่อชีวิตประจำวัน สองทางเลือกที่ควรเปรียบเทียบในมุมที่ได้ผลลัพธ์ออกมาใกล้เคียงกันมากที่สุดก็คือการรักษารากฟันและการทำครอบฟัน กับถอนฟันและทำรากฟันเทียม การเลือกระหว่างสองวิธีนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของฟันผุ สภาพของฟันและรากฟัน รวมถึงความต้องการและงบประมาณของคนไข้ ปลายทางก็คือใส่ฟันที่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน ถ้าหากยังสามารถเก็บฟันไว้ต่อไปได้ ก็เก็บฟันไว้ก่อนครับ รักษารากฟันและทำครอบฟันไปก่อน แล้วเมื่อถึงเวลาที่ฟันซี่นั้นจะต้องถอนออก หรือฟันซี่นั้นไม่สามารถเก็บไว้ได้ หมอถึงจะแนะนำในการถอนฟันและทำรากฟันเทียมครับ